โอ้ ลำไยอี่ป้อปี๋เนี่ย ติดขนาดเบ้ย ต้องมีสูตรดีแน่เนี่ย ติดอะลูกอะปุ๊กนี่นะ ถามป้อ ป้อ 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 อี่ป้อหยัง
ป้อกำลังทำธุรกิจกับคนจีน
ว้าว
ชา ชื่อ ชา ชา ชื่อ ชื่อหมา ชา ชาเนี่ย ชา ไอ้เหี้ย เป๋นปุ๊ก เป๋นปุ๊กอะ ชา
อะหยังป้อ ป้ออู้หยัง
มันบ่เอาเป๋นโล มันเอาเป๋นปุ๊ก ชา ชามาชิงถุงมา ชา ชา ชิวมา ชา 常州啦 常州แสนป่าปัว
ป้อ ป้อ อันนี้อะหยัง อันนี้บ่เข้าใจ๋แต๊
ป้อบอกหื้อเปิ้นว่าต้นเนี่ยมีแสนป๋ายปุ๊ก <laughs> โอ้ เจ้าสังติงจิงบัวมา
ป้อ
ได้
อะหยัง
หน่วยมันใหญ่ ตกใส่หลังตี๋น หลังตี๋นมันบวม อี่ป้อบอกเปิ้น ชา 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 ได้ยาคือเปิ้นซอย แล้วยกไป
อ๋อ อันนี้ฮู้ละ อันนี้ได้ยาคือเปิ้นมาก่อน
แม่น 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 แม่นแล้วเหรอ
อ๋อ ก๋านเริ่มฮู้เลย
ลำไยชา ฉันทำมา อย่าอยากจ่าย ขายไกลก็ได้นะ แต่ระวังบุบหัวนะ
โอ้ อะหยังอี่ป้อ
ลำไยนี่มันหน่วยใหญ่ ไผก๋ายไปไหนก็ได้ แต่ระวังมันจะบุบหัว ชา ชา เอาเปลือกมันยาวไปขว้างอ่ะ เอามาแป๋งหมวกได้
อะหยังป้อ
เปลือกมันจะเบาขว้าง เอามาแป๋งหมวกได้ เปลือกมันใหญ่
โอ้ย
ชา ฮ่า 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 ชิบะอ่ะ ฮ่า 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 เอาไปเลยนะ เอาเปลือกมาแป๋งถังเปซักผ้าได้นะ
โอ้ มันบอกว่าเปลือกมาแป๋งถังเปซักผ้าได้มั้งอ่ะ
เออ โอ้โห นะ เปลือกมันใหญ่
อย่ามาแป๋งอ่ะ ติ๊ก
ๆ มาแล้วเชื่อหมอบอกเชื่อว่าเครื่องบินอ่ะ เครื่องบินเที่ยวมานะ มาจอดชั่วคราวไว้กลางแดดอะ กลางวงอากาศเลยนะ <laughs> เอาคันไดไก่มา เอาคันไดไก่ด้วย อย่างนั้นคือมันได้นะ
เออ อย่ามาเป๋นเมือง
ใช่ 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 ฮะ จ้า 10 ลังเลย เอา 10 ลังเลย
อี่ป้อบอกมันว่าหยังเนี่ย
อี่ป้อบอกมาเครื่องบินมันสัก 10 ลำจอดบนกลางอากาศ แล้วคันไดไก่ลงมา แล้ว อ๋อ ยกกั๋นขึ้นง่าย
อ๋อ
โอ้ ใช่ ใช่ แล้วยายอ่ะ ใช่ ใช่อ่ะ มา ไม้ฮวกอ่ะ ไม้ฮวกกำอ่ะ กำอะไรอ่ะ ถ้ามันอ้างนา มันจะหลวกหรือมันจะมาลงลูกลงขี้ดินอ่ะ
อี่ป้ออู้หยังกับมันเนี่ย
ป้อต้องใจ๊ไม้ฮวกกำไว้ เพราะอันหน่วยมันจะลุลงขี้ดิน อ๋อ เพราะมันหนัก เสีย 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 เสีย
อี่ป้อขอบคุณมันกา
เออ อี่ป้อบอกมันตะเอียะ
บ้า โห อี่ป้อ อี่ป้ออย่ามาส่งออกลำไย ขายดีแต๊ดีว่า
มันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะอี่ป้อใจ๊จัมโบ้ดี
ช่วยสร้างเนื้อ
ขยายขนาดผล
ลูกโตเร็ว ผลใหญ่
น้ำหนักดี สีสวย
ผลสีทอง ส่งออกจีน
อี่ป้อ
ไอ้บอย ใจ๊จัมโบ้ดี